สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับเราสองคนค่ะในรายการข่าวเมาเล่าเรื่องค่ะ
ค่ะเมาเล่าเรื่องค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดกันเรื่องน้ำน้ำพี่นุ้งนิก
น้ำน้ำอะไรน้ำน้ำ
น้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำเปล่า
น้ำเปล่าใช่ไหม
<laughs> คือจะถามพี่นุ้งนิกก่อนว่าปกติเนี่ยดื่มน้ำ
นึกว่าตอนนี้น้ำมาแล้วเพราะฝนตกหนัก
อุ๊ยน้ำท่วมหรือเปล่าไม่ใช่น้ำดื่ม
ฮะ อ่า ค่ะ
ดื่มน้ำเยอะไหมวันหนึ่ง
วันหนึ่งก็หลายแก้วอยู่เหมือนกันนะแต่บางทีก็ไม่ค่อยได้นับเท่าไหร่หรอก
อ๋อ เดี๋ยวนะก็คือไม่รู้ใช่ไหมว่ากี่แก้วใช่ไหมโอเค ปกติเนี่ยนะคะถ้าเราทานน้ำน้อยๆเนี่ยมันจะแบบไม่ได้เลยนะวันหนึ่งอะใช้น้ำเยอะมากร่างกายเราทุกระบบของร่างกายมีใช้น้ำทุกส่วน
ถูกต้องค่ะเราเคยแนะนำไปนะวันละเจ็ดถึงแปดแก้วต่อวันเออ
อืม อืม เฮ้ยแต่บางทีมันก็ไม่ไหวไหม
เออ
แบบว่ากินอัดๆกันสองสามแก้ว
ปวด อะไรประมาณนั้น
<laughs> ไม่ไหวนะมาเล่ากันดีกว่าค่ะว่าในร่างกายของคนเราเนี่ยนะคะมีน้ำอยู่ถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
ค่ะ
คืออย่างที่บอกไปนะคะทุกส่วนของร่างกายเราต้องใช้น้ำว่าเออเจ๋งเนาะน้ำนี่เป็นส่วนประกอบสำคัญมากซึ่งอาศัยน้ำนะคะในการแบบรักษาความชื้นควบคุมอุณหภูมิขับสารพิษออกจากร่างกายดีท็อกไปในตัวได้นะถ้าดื่มน้ำเนี่ยหล่อลื่นข้อต่อต่างๆละลายแร่ธาตุเอาไปใช้งานนะคะ
อืม ค่ะ อ่าก็ได้เหมือนกัน ค่ะ อืม
ซึ่งนอกจากนี้ที่สำคัญคือเผาผลาญอาหารให้เป็นพลังงานอีกด้วยนะเออน้ำนี่นะอืมเจ๋งมากเลยค่ะนอกจากนี้นะคะร่างกายเราเนี่ยจะได้รับการดื่มน้ำเนี่ยจากโดยตรงก็ทางอ้อมโดยตรงก็คือการที่เราดื่มน้ำปกติพี่นุ้งนิกซึ่งการดื่มน้ำเนี่ยนะคะต้องดื่มน้ำแบบค่อยๆจิบนะ
อ๋อน้ำเนี่ยเหรอก็สามารถเผาผลาญได้ด้วยเหรอคะ ค่ะ อืม อืม
ไม่ใช่แบบว่า
ไม่ใช่กระดกเลยอะไรอย่างนี้
เอาสิ แปดแก้วเรียง
<laughs> ไม่ไหวนะเฉลี่ยนะต่อวันนะ
วันนึงครบไม่ได้นะ ต้องค่อยจิบนะคะแล้วก็นี่คือทางตรงส่วนทางอ้อมนี่คือมาจากทางอาหารต่างๆผักผลไม้อาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยื
อ ม
พวกเนื้อสัตว์เออพวกไข่อะไรเงี้ยนะคะก็จะมีแบบน้ำเป็นส่วนประกอบแล้วก็เราเนี่ยก็จะกินเข้าไปก็น้ำพวกนั้นเนี่ยเขาก็จะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเราแล้วก็เข้าไปทำปฏิกิริยาต่อกับร่างกายเราต่อไป
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งน้ำเนี่ยนอกจากเวลาเราสูญเสียนะพอเราดื่มเข้าไปถ้าเราสูญเสียออกไปเนี่ยก็จะสูญเสียออกไปในรูปของเหงื่อ
อืมปัสสาวะ
ปัสสาวะ อะไรอย่างนี้
อะไรอย่างนี้อ่า
น้ำตา
อือหืออะไรอ่ะอยู่ดีๆก็มาอินลง
ไม่ใช่แล้วน้ำตาร้องไห้
in love อะไรก็ไม่รู้
ไม่ใช่นะก็คนส่วนใหญ่นะคะอาจจะเคยเจอกับเรื่องภาวะร่างกายขาดน้ำได้อันนี้น่ากลัวมากเลยนะคะสำหรับคนที่แบบว่าไม่ค่อยดื่มน้ำไง
ค่ะ อืม
อาจจะเป็นแบบว่า ขาดน้ำร่างกายอาจแบบอาจจะถึงตายได้เลยทีเดียวนะน่ากลัวมากเลยอะ
อืม ค่ะ
ซึ่งถ้าเราสูญเสียน้ำออกไปมากๆเนี่ยนะคะร่างกายเราจะไปกระตุ้น
อือหือ
ให้เราเกิดการกระหายน้ำ
อืม
ต้องรีบดื่มอย่างเร็ว
อืม
หิวต้องดื่มต้องดื่ม
อ่า ค่ะ
ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะถ้าเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ยผู้ชายต้องการดื่มน้ำเนี่ยวันละ สามถึงสามจุดห้า ลิตรต่อวัน
อือหือ
ถ้าผู้ผู้หญิงอย่างเราเนี่ยสามถึงสองจุดห้า
ค่ะ
ลิตรต่อวัน
อ
ถ้าเด็กๆตัวเล็กเนี่ยสองถึงสองจุดห้า
ืม
ลิตรต่อวันค่ะถึงจะเหมาะสมนะคะ
อืมอะไรประมาณก็ประมาณเอ่อขวดน้ำอัดลมสองขวด ถูกไหมประมาณนั้น
ขวดไม่ขวด
ขวดหนึ่งประมาณ หนึ่งจุดห้าลิตร
ใช
อื่ม
ขวดนั้นก็คือ
สอง สองลิตรต่อวันก็ขวดกว่าๆ
อืมขวดกว่า
เออนะคะ แต่เขาบอกว่าภาวะการขาดน้ำค่ะคุณผู้ชมค่ะ จะส่งผลต่อร่างกายนะคะ เมื่อร่างกายสูญเสียน้ำอย่างรุนแรงเลยนะคะ
ๆโอ้โห
อ่ะ <laughs> ฟังเสียงทำเสียงใหญ่โตเออ
มันไม่ไหวแล้วใช่ไหมถึงขาดน้ำขนาดนั้น
ซึ่งเอ่อทำให้ส่งผลนะคะ ต่อระดับของโพแทสเซียมนะคะ แล้วก็โซเดียม
ค่ะ
แล้วก็คลอไรด์ในร่างกายนั่นเองค่ะ ไม่สมดุลละ ร่างกายไม่เข้าใจแล้วแบบ ทำไมฉันขาดนั่นนู่นนี่ ฉันจะตายไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เศร้าอีกแล้ว
เออ นะคะ โดยการขาดน้ำอย่างเฉียบพลันนะคะ ก็จะมาจากเขาเรียกว่าอะไร เอ่อ อาเจียน ท้องเสีย
อ๋อ
ท้องร่วง อะไรอย่างงี้นะคะ ทำให้แบบร่างกายเนี่ยขาดน้ำอย่างเฉียบพลันเลยนะคะ แล้วก็แบบรู้สึกว่าร่างกายเนี่ยเรากระหายน้ำมากๆนะคะแล้วก็ผิวหนังเนี่ยไม่มีความยืดหยุ่นละ
ค่ะ แห้งแตกระแหง
เออแห้ง อะไรอย่างงี้ แล้วก็ปัสสาวะน้อยลงอะไรนะคะ
ไม่ดีเลย
ก็คือจะเป็น เป็นผลที่แบบเห็นได้ชัดที่แสดงออกมาในจากภายนอกนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ความรู้สึกกระหายน้ำค่ะ เป็นอาการที่แบบร่างกายเราเนี่ยแสดงออกมาเลยเมื่อเกิดว่า อ่า ได้รับน้ำไม่เพียงพอในแต่ละวันนะคะ
ค่ะ
โดยจะเกิดขึ้น เขาเรียกว่าอะไร เกิดขึ้นกับร่างกายของเรานะคะ เราจะไม่รู้สึกกระหายน้ำเลยก็เป็นได้เหมือนกันนะเออ
เฮ้ย
บางทีแบบ คือความจริงอะร่างกายอยากได้น้ำละ แต่แบบไม่รู้สึกกระหายน้ำ
ลืมเหมือนลืมหรือเปล่า
นั่นแบบว่าแย่แล้วอะ ร่างกายไม่ดีแล้วอะ
คือไม่ดีแล้วนะ
เออ นะคะแล้วก็อวัยวะ
แย่แล้วนะ
อวัยวะสำคัญต่างๆของร่างกายนะคะ ก็ เอ่อ จะทำงานได้ไม่อย่างเต็มที่ถ้าเกิดว่าร่างกายขาดน้ำนั่นเองค่ะ
อืม เหมือนขาดพลังงานยังไงไม่รู้นะพี่นุ้งนิก
ถูกต้องนะคะ เป็นอาการที่พบได้บ่อยๆเลยนะคะ ในอวั
ค่ะ
อวัยวะบางส่วนนะคะ
ค่ะ
แบบทำงานบกพร่องอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นเขาเรียกว่าอะไรอะ พวกตับไตไส้พุงอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันก็ต้องมีน้ำไปหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดเวลา ก็อาจจะทำให้แบบตับเสื่อมไวด้วยเลยเหมือนกันนะคะ
อืม
แล้วก็เนื่องจากอาการขาดน้ำเนี่ยก็จะเป็นพวก เอ่อ บางคนปวดท้องหลังทานอาหารด้วยนะ
อืม
เออ เพราะว่าขาดน้ำเนี่ยแหละนะคะหรือเออ
เอ้า นึกว่าทานอาหารเยอะเกินไป
ไม่ ขาดน้ำนะคะ หรือว่าเจ็บหน้าอกนะคะ
อ๋อ
หรือว่าปวดตามข้อต่อต่างๆของร่างกายอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ก็เป็นได้ใช่ไหมคะอืมนอกจากนี้นะคะน้ำนี่สำคัญมากเลยสามารถบำบัดโรคได้พี่นุ้งนิกดื่มน้ำบำบัดโรคเนี่ยได้ยินมานานแล้วนะคะเพราะว่าโรคบางโรคเนี่ยอาจจะมีสาเหตุมาจากที่พี่นุ้งนิกเล่าไปเมื่อกี้คือขาดน้ำคือต้องการน้ำเยอะๆก็แบบไปรักษาชโลมร่างกายเราให้แบบว่ากลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะโดยมีหลายตำราเลยนะคะซึ่งวิธีต่างๆเนี่ยต้องให้พี่นุ้งนิกแนะนำแล้วว่ามีวิธีดื่มน้ำรักษาโรคยังไงบ้าง
อืม อือฮึ อ่ะได้ค่ะ วิธีดื่มน้ำรักษาโรคนะคะ เขาก็บอกว่าให้ทุกวันเลยนะคะ ทุกวันหลังที่เราตื่นนอนตอนเช้าเนี่ย
ค่ะ
ห้ามอาบน้ำ
เฮ้ย
ห้ามแปรงฟัน ห้ามทำรู้สิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง
ห้ามทุกอย่าง
หยุด หยุดจะเพิ่งทำ ดื่มน้ำก่อนเลย เป็นอันดับแรก
ขี้เกียจอ่ะ
เอออ่ะ
ขี้เกียจเดินไปตู้เย็นไง
ก็เอาวางไว้บนหัวเตียงก็ได้ไม่ต้องกินน้ำเย็นก็ได้กินน้ำในอุณหภูมิห้องอะไรอย่างนี้นะคะ
อ๋อ อ๋อกินน้ำ อุณหภูมิห้องอืม
ก็คือให้ดื่มน้ำเปล่าๆเนี่ยก่อนเลยค่ะ ประมาณ หนึ่งจุดสองหก ลิตร หรือประมาณ หก แก้วนั่นเองนะคะ
เฮ้ย
กินทุก ไม่รู้จะทำได้ไหมลองไปทำดูก่อน เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวคืนเออเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองดูเลย
ตื่นมา
ตื่นมาแล้ว
ดื่มน้ำหกแก้วรวดเดียว
<laughs> ก็เนี่ยแหละบอกให้ตั้งเลยขวดน้ำอัดลมหนึ่งขวดประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตร อันนี้ หนึ่งจุดสอง
เฮ้ย
ลิตร ก็แบบกินไม่ต้องหมด
แต่ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่แบบว่าให้หมดทีเดียวนะค่อยๆจิบดีกว่าแบบค่อยๆไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบ
อืม ค่อยๆค่อยๆจีบอย่างที่เราแนะนำไปใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือแปรงฟันตามปกติเลยหลังหนึ่งชั่วโมงนะเออ
เนาะ อืม ค่ะ
นะคะ ก็สามารถกินคงกินข้าวปกติ เขาบอกว่าวิธีเนี้ยอาจจะแบบมีอาการถ่ายเบาบ้างประมาณ สองถึงสาม ครั้งในช่วงแรกๆที่ดื่มน้ำอย่างนี้
อืม ปัสสาวะบ่อยนิดนึงอืม
ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าวิธีนี้จะทำให้น้ำหนักตัวอาจจะเพิ่มขึ้นได้ เออ
บวมน้ำ
เออประมาณนั้น <laughs> เออแต่ว่า
แลกกันไงหายโรค
แต่ว่าเป็นวิธีเออวิธีบำบัดโรคอีกชนิดหนึ่งนะคะ
อืม
ก็ยังไงก็ลองดูแล้วกันเนาะคุณผู้ชมเนาะวันนี้ วันนี้นะก็เอาขวดน้ำวางไว้บนหัวเตียงนะคะตื่นเช้ามาก็จิบน้ำก่อนเลยแล้วกันนะคะ ยังไงก็ลองไปทำดูนะคะ วันนี้เราสองคนต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ